ได้รับการสนับสนุนหมูยอจากพี่ซอนะครับ
ครับ
พี่ซอของเราก็ อาจารย์ซันดิ
อาจารย์สันครับ
ไม่ใช่พี่ซอพี่ซออยู่โคราชแล้วล่ะ ว่าแล้วอย่างน้อยก็มีน้องนิวแอบฟังผมอยู่ ครับ พี่ซันไม่สามารถมาได้เพราะว่าทางญาติทาง ผู้ใหญ่นะครับไม่ค่อยสบายนะครับก็เลยไม่มาได้ครับคุณยายนะครับก็ส่งกำลังใจมา เสียแล้วนะครับขอแสดงความเสียใจกับพี่ซันด้วยนะครับหรือว่าอาจารย์ซันของเรานะครับก็คุณยายเสียแล้ว
อ๋อครับ
ก็ไม่เป็นไรครับเราก็เป็นกำลังใจให้ท่านอยู่เสมอ
ต้องเชียงใหม่อุบล
ครับทางด้านไกล เชียงใหม่ ตรงนี้ก็ ให้กำลังใจทีมงานของเราทุกๆวันนะครับ ด้วยความอบอุ่น แล้วก็โยนเข้ามาแล้วเข้ามือเชียงใหม่ มาแล้วอีกครั้งหนึ่งเชียงใหม่ถูกจับล้มลงไป แล้วก็หมายเลข 5เสกสรรกับบาล่านะครับนี่เลอสันลัคนาวงศ์นะคนนี้ อาจจะผิดถูกนิดนึงนะคู่ชื่อนี่คอมพิวเตอร์ error นิดนึงครับ แล้วก็มาแล้วกองหน้าเชียงใหม่
ฝุ่นตลบเลยครับ
ท่านี้อาจจะคลุกนิดนึงครับ
นึกว่าช้างชนกันครับ ยังทันติด
ยังนะช้างอยู่โน่นครับยังไม่มา
โอ้ แหมนิดเดียวนิด